สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ ในเช้าวันที่ เจ็ด เดือนกุมภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เรามาอัปเดตราคาเหรียญคริปโต ในแอปของ BITKUB นะคะ เริ่มต้นที่ Bitcoin ราคาเช้านี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท Ethereum ห้าหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดแปดห้า เอ็กซ์ อาร์ พี สิบสามจุดสามสาม แอล ที ซี สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง บี ซี เอช หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าจุดสองสาม USDT ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า BNB สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามแปด XLM สิบเอ็ดจุดหกสาม ADA สิบแปดจุดเก้า บี เอส วี ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดับเบิลยู เอ เอ็น สิบสี่จุดหกสอง OMG หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หก ZIL สองจุดสี่ศูนย์เก้าหก SNT หนึ่งจุดเก้าสี่ CVC เจ็ดจุดสอง LINK เจ็ดร้อยห้าสิบห้า GNT สิบเอ็ดจุดเก้า IOST ศูนย์จุดหก ZRX สี่สิบสี่จุดสอง KNC ห้าสิบห้า ENG สิบเจ็ดจุดห้าสอง RDN แปดจุดเจ็ดแปด ABT สี่จุดศูนย์เก้า MANA หกจุดแปดห้า INF ศูนย์จุดแปดแปด CTXC สองร้อยเก้าสิบสอง SIX ศูนย์จุดเจ็ดหกหนึ่งหนึ่ง JFIN สามจุดสองแปด EVX สิบสามจุดห้าหนึ่ง POW สี่จุดสี่แปด DOGE หนึ่งจุดหกเจ็ด DAI สามสิบ USDC สามสิบจุดศูนย์หก BAT สิบจุดหก BAND สามร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์หก KSM สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า DOT หกร้อยสิบเอ็ดจุดหก NEAR แปดสิบเอ็ด บาท ค่ะสำหรับ ราคาเหรียญคริปโตในตลาด ของ BITKUB ก็อยู่ในประมาณนี้นะคะ ก็มีราคาเหรียญที่ทั้งปรับตัวขึ้นและปรับตัวลงเป็นเปอร์เซ็นต์ แตกต่างกันไปนะคะ อย่างของตัว ตัวนี้นะคะ ตัว XLM นี้ ทำราคาปรับขึ้น สิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างจะมากนะคะ ตัว เอ ดี เอ ตัวนี้นะคะ เอ ดี เอ นี่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จี เอ็น ที ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไอ โอ เอส ที เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลองเอ่อเลือกดูนะคะ ว่าจะลงทุนในเหรียญตัวไหนเนาะค่ะ บริหารความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนของท่านให้ดีนะคะ อย่าลืมติดตามคุณป้านักลงทุนใน สาม ช่องทาง ก็คือช่องทาง YouTube คุณป้านักลงทุน แฟนเพจ Facebook คุณป้านักลงทุน และ BLOGGER คุณป้านักลงทุน คุณป้า Forex นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ